เราเป็นงานมอเตอร์โชว์ที่มีผู้เข้าชมเกินล้านคนมาตลอดผลักดันทำจนกระทั่งประเทศไทยเราเนี่ยมีรถได้ถึง1 ล้านคัน
พอลุงทำมอเตอร์โชว์ขึ้นมาความยากคืออะไรครับ
เรานี่ติด top 10 ของโลกนะแล้วก็ในอาเซียนทั้งหมดเนี่ย มาดูงานประเทศไทยเราหมดตอนนั้นรถในประเทศไทยเรา มียังทำรถยังไม่ถึงแสนคันเลยทำมา45 ปี ค้อนของชีวิต
ตั้งแต่ลุงจัดมอเตอร์โชว์มายุคแรกๆอ่ะ เขามีพริตตี้ไหม
ดอกกุหลาบดอกหนึ่งเดินเข้าคิว มาหาผมเนี่ย400 คน แล้วจบสุดท้ายด้วยบันนี่หนังสือเพย์บอย
วันนี้จะมาพบกับบุคคลในตำนานอีกท่านหนึ่งนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเขาคือเจ้าพ่อวงการมอเตอร์โชว์เมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นบิดาแห่งวงการพริตตี้ไทยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับดร.ประจินเอี่ยมลำเนานะครับนี่คือดร.ประจินครับหรือว่าลุงจินของผมเองนะครับอันนี้เป็นหุ่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปคุยกันข้างในตามมาเลยครับสวัสดีครับลุงจินอ้าวยังเป็นรูปปั้นอยู่อีกนะเนี่ยสายแล้วอ้าวเดี๋ยวขอเข้าไปข้างในก่อน สวัสดีครับคุณลุงประจินขออนุญาตเรียกว่าลุงจินนะครับ
สวัสดีครับ ครับ <laughs>
<laughs> ลุงช่วยเล่าชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนถึงจัดมอเตอร์โชว์ให้หน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
ผมเกิดที่จังหวัดปราจีนบุรีนะ
ครับ
เลยใช้ชื่อประจิน เกิดได้ ยังไม่ทันขวบเลย พ่อก็ย้ายมาอยู่อยุธยา ก็เลยมาเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดไงเรียนอยู่ที่อยุธยา จนกระทั่ง จบม.6 เลยไม่รู้จะไปไหนเด็กตัวนิดเดียว ก็เลย มีเลือกเอามีอะไรตอนนั้นมีอุเทนถวายช่างกลเพาะช่างไม่รู้จะไปไหน เลยชอบเรื่องงานขีดเขียนเลยไปเข้าเพาะช่าง ตอนตัวนิดเดียว อายุ14ไปเข้าเพาะช่างเนอะอายุ15แล้วก็เรียนก็นั่งจบ เพาะช่างเรียน5 ปี ใช่ไหมก็อายุ19พอดีโลดแล่นทำงาน
ทำอะไรครับ
ก็เขียนไปเรื่อย
เขียนรูป
เขียนรูปไปเรื่อยแล้วก็ สัญจรไปกับเพื่อนๆก็คือทำเรื่องสไตล์ปกหนังสือทำอะไรพวกนี้ก็พอดีเขามีการแข่งขันรถ จักรยานยนต์ ที่จังหวัดนครสวรรค์ที่อะไรไปทำสูจิบัตรให้เขาอะไรเขาเนี่ยทำขึ้นไป พอทำไปก็เมื่อก่อนสมัยก่อนมันมีงานบอลนะ พอจัดแข่งรถมีงานบอลเลี้ยงฉลองกันไปคนก็สนใจหนังสือที่เราแจก ก็เลยคิดกับเพื่อนเพื่อนก็มีโรงพิมพ์ไง บอกงั้นเราว่างๆอยู่มา ทำโรงพิมพ์พิมพ์หนังสือขายดีกว่าหนังสือเกี่ยวกับแข่งรถมอเตอร์ไซค์ ก็เลยมาทำงานตรงนั้น
เป็นจุดเริ่มต้นของกรังด์ปรีป่ะครับตรงนี้
ทำไม่ก่อนทำกลางปี
ก่อนการทำกรังด์ปรีนะฮะ
ทำหนังสือชื่อ Sport Speed World หนังสือรถยนต์เล่มแรกเมื่อก่อนนี้ปีนึงจะมีแข่งรถสักครั้งสองครั้ง ตามงานต่างจังหวัดตามต่างจังหวัดอย่างจันทบุรี แล้วก็ ระยองเพชรบุรีอะไรพวกนี้แล้วก็ที่นครสวรรค์จะมีรถแข่งรถมอเตอร์ไซค์สมัยก่อนเนี่ย เราก็ไปทำข่าวแข่งอยู่เงี้ย พอ ทำไปทำมาหนักๆเข้ามันไม่มีข่าวสารแข่งมันมีน้อยแปลอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้ว ก็เลยจะมาเป็นโปรโมเตอร์จัดแข่งรถ <laughs> เพราะเรามีเวทีอยู่แล้วก็คือหนังสือใช่ไหมพอไม่มีตัวเล่นปุ๊บเนี่ย เราจะแปลหนังสือต่างประเทศมาคนก็ไม่ค่อยอิน ก็เลยต้องจัดแข่งรถ เพื่อเอาตัวละครขึ้นมา โอ้ยดังดังมากตอนนั้นมี การแข่งขันแล้วตอนนั้นรุ่นนั้นรถจักรยานยนต์บ้านเรากำลังดัง ใช่ไหมฮอนด้ายังไม่เห็นอยู่ไหนนะ มียามาฮ่าซูซูกิ คาวาซากิจัดแข่งอยู่หลายปีเหมือนกันจนกระทั่งตอนหลังฮอนด้าก็เข้ามาร่วมการแข่งขัน
แข่งตอนนั้นน่ะแข่งในสนามใช่ไหมลุงไม่ใช่ไปแว้นกันตามถนนนะ
ไม่แข่งในสนาม กีฬา dirt track เนี่ย
โอเค
เป็นสนามฝุ่น
อืมอืม
เรายังไม่มีตังค์ไปทำสนามนั่นสนามที่สำหรับเรียบจัดได้ก็คือสนามบิน เราก็ไปเช่าสนามบินบน2ที่ลพบุรี แข่ง เพราะสนามบินนี่มันพื้นมันเรียบ แล้วมันกว้างใหญ่ไพศาลเราก็เอา ยางมาวาง กำหนดเขาวิ่งจัดแข่งในสนามบินอยู่ประมาณเกือบ10 ปี ถึงได้มาทำสนามแข่งรถ ใช่ไหมจนคนรู้จักคนอะไรพวกนี้ แล้วก็ จากทำสปอร์ตสปีดเวิร์ได้สัก 4-5 ปีปุ๊บเราก็เลยมาทำหนังสือของเราเองชื่อกรังปรี ตอนนั้นพอดีเรา ไปแข่งรถไอ้ แรลลี่ ของ อีคาเฟ่ First Asian Highway Rally จากลาว ใช่ไหมเมืองมาเมืองไทย แล้วก็ไป มาเลสิงคโปร์ 2,900 กว่ากิโล มีรถแข่งมาทั่วโลก ทั้งหมดประมาณ180กว่าคันมีรถบัสเลยนะ รถบัสรถ
รถบัสแรลลี่เนี่ยนะครับ
เมล์ เขาฝรั่งมันมาแข่งมีรถบัสเล็กอ่ะเราก็ไปลงแข่งด้วยคนไทยตอนนั้น พวกที่เรียนต่างประเทศพอรู้มีการแข่งขันรถพวกนี้ชอบลงสมัครแข่งขันคนไทยแข่งก็ไปประมาณสัก80 คันได้นะ ที่มี100 กว่าคันคนไทยนั่น80 คันมาจากทั่วโลกแข่งชนะที่1ในรุ่น 1,300 ซีซี
อือหื
แล้วก็ที่2
อ
OR ที่2มันมี2รางวัลรถแข่งทั้งหมดนะ180กว่าคันเนี่ย มี OR แล้วก็ผมเป็นที่2ตอนนั้นก็เลยมีชื่อเสียง พอกลับมาเมืองไทยก็เลยมาออกหนังสือกรังปรี
แล้วตอนนั้นชนะได้ไงอ่ะ
เรา ดูแปลหนังสือแล้วก็มีกฎกติกาในการแข่งแรลลี่หนังสือต่างประเทศมี
ครับ
เราแปลมาเราก็พอมีความรู้ไง มันเป็นเรื่องของ
เทคนิคใช่ไหมครับ
เทคนิคในการแข่งเราก็อ่านในนั้นเราเลยได้เปรียบตรงนี้เพียงข้าม
ชนะรายการใหญ่ครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นดีก็สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่ ผมไม่ลอกไปปีเลย <laughs> ขับวนจนคนในประเทศไทยรู้จักหมด
พัฒนาการของหนังสือกลางปีต่อมายังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ผมค่อนข้างจะ เป็นคนกล้า เพราะว่าอะไร เราดูหนังกลางแปลงเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนั่งดูหนังกลางแปลงเนี่ยพระเอกมาตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรเลยจนพอจะจบปุ๊บเนี่ยพระเอกมันเก่งมันชนะหมดเลย ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วมันก็ได้นางเอกไปครอบครองอ่ะ
เอ๊ะนี่มันคือชีวิตของลุงเลยป่ะอย่างเงี้ย
เออเราก็ดูเราก็เอ๊ะไอ้คนเก่งนี่มันก็ดีนะเราเลยต้องเป็นคนเก่งตลอดเลยผมตั้งแต่นั้นมาผมต้องเป็นผู้นำเป็นคนเก่งตลอดไม่เคยกลัวเลย
แสดงว่าในหนังเนี่ยมันจะมีว่าพระเอกจนแล้วก็จะมีคู่แข่งพระเอกที่รวย
เออใช่ใช่ เออเออเออนั่นน่ะ
ไอ้คู่แข่งพระเอกเนี่ยพอจะพูดแย้มๆได้ไหมว่าเป็นใครที่เรารู้จักกันเนี่ย
ไม่ เยอะแยะไปหมดเลยเออ เราก็เลย
ลุงขวัญด้วยป่ะหรือไม่ใช่คู่แข่งพระเอกเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราก็เลยดูจากภาพยนตร์นะแล้วเราก็มีกำลังใจว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคนกล้า
<laughs> ครับ
แล้วพอคนกล้าเนี่ยทุกคนก็สนับสนุน ผมไม่ได้เรียนต่างประเทศนะ ผมทำอยู่งานในเมืองไทยนะแต่เวลาผมทำงานอะไรเนี่ยว่าจะทำสนามแข่งรถจัดแข่งรถอะไรพวกเนี้ย นักเรียนนอกมาอยู่ผมหมดเลย เพราะเขาไปอยู่ต่างประเทศมาเขาอยากเห็นประเทศไทยมีสนามแข่งรถมีการแข่งรถมีอะไรเหมือน ประเทศที่เขาเจริญแล้วไงพอเราคิดทำขึ้นมาเนี่ยพวกนี้มาช่วยหมดอ่ะ ให้แลกเช็คบ้าง ออกตังลงทุนให้หมดทุกอย่างเราก็มีกำลังใจ ใช่ไหมเพราะพวกนี้เขาอยากเห็นประเทศไทยเจริญแล้วเราก็กล้าดีเดือดไงเขาก็มาเฮอยู่เราหมด
เราก็ได้สังคมนักเรียนนอกที่รัก
ได้ทั้งหมด
ความเร็วด้วยถูกไหมฮะ
มาจัดงานมอเตอร์โชว์มาทำอะไรหมดทั้งพวกนี้หมดเขามาช่วยเราไปหมดทั้งนั้นนะ เพราะว่าอะไรไหมเราเป็นคนกล้า เขาก็สนับสนุนเราตลอด
หลักๆก็คือเป็นนิตยสารด้วยแล้วก็ยังจัดแข่งอยู่เหมือนเดิมด้วยก็ยังมีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทั้งรถอยู่เหมือนเดิม
ตัดแข่งด้วยตัดแข่งด้วย ทั้งรถยนต์หมด
ทำหนังสือกลางปีมากี่ปีถึงมาเริ่มจัดงานมอเตอร์โชว์ครับลุง
ทำถือกลางปีมา6 ปี
พอลุงทำมอเตอร์โชว์ขึ้นมาความยากคืออะไรครับ
ตอนนั้นเราไม่คำนึงถึงความยากเลยเรามีความห้าวแล้วเราแกร่ง เราไม่รู้มันจะลำบากยังไงพอเราบอกจะทำปุ๊บก็มีเพื่อนมาช่วย เราเป็นคนต้นคิดไงคิดปุ๊บทุกคนก็มาช่วยเฮ้ยคนนั้นช่วยมาคนนี้ช่วยมาทั้งเงินด้วยทั้งอะไรด้วย ช่วยมาแล้วช่วยคิดด้วยใช่ไหมแล้วก็ผมถึงกับอยากให้ สมเด็จพระบรมมาเปิดงานผมเนี่ย งานมอเตอร์โชว์ครั้งแรกเนี่ยก็พอดีเพื่อนเรียนอยู่อเมริกาเขาก็รู้จัก หม่อมเจ้า จุนเจิมยุคนเนี่ยเรียนอเมริกามาด้วยกันเนี่ยแล้วก็ได้เป็น ทหารของสมเด็จพระบรมอยู่ใช่ไหมเราบอกอยากได้ ท่านมาเปิดงาน ท่านใหม่ก็ไปทูลท่านท่านก็เสด็จมาเปิดงานมอเตอร์โชว์ครั้งแรกแล้ว มากับพระองค์โสมด้วยเสด็จมา ที่เวทีลีลาศลุมพินี เราก็มีกำลังใจคนที่ขึ้นไปกล่าวเกิดนี่เราก็ไปหาหลวงชาติการโกศล อดีต นายกราชยนต์สมาคมอะไรพวกนี้ใช่ไหม ผู้ใหญ่ก็พร้อมหมดก็ช่วยเราหมดทุกคน ใช่ไหมทำให้งานเราเกิดขึ้นมาอย่างสง่าผ่าเผยพอครั้งที่สองท่านเสด็จเปิดปุ๊บ ก็เลยทูลนั่นก็มาใช้สวนพร
อืม
หลังงานกาชาด
อือฮึ
ก็เลยยิ่งใหญ่ขึ้นมา
ครับ
มีที่จอดรถเยอะแยะมีอะไรเยอะแยะ
ครับ
จัดอยู่ประมาณ19 ปี ถึงได้ย้ายไปอยู่ที่ไบเทคเพราะสวนพรเล็กไปแล้ว ใช่ไหมก็ย้ายไปอยู่ที่ไบเทค อยู่ไบเทคอยู่ประมาณ20 ปีไบเทคเล็กไปอีกแล้ว ถึงได้ย้ายมาอยู่ที่ เนี่ยเมืองทองใช่ไหม เมืองทองเลยยิ่งใหญ่ ใช้ พื้นที่แสดงก็ประมาณแสนกว่าตารางเมตร
ตอนนี้มอเตอร์โชว์ที่ลุงจัดเนี่ยครับของกลางปีจัดเนี่ย ถือว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียนไหม
โอ้ใหญ่มาตั้งนานนะในอาเซียนสู้เราไม่ได้ทั้งนั้นนะ ญี่ปุ่นมีแต่คนน้อยไปน้อยลงไป เราจัดมา21 ปีแล้วถึงได้ไปขอให้ OICA ที่หน่วยงานสำหรับมอเตอร์โชว์เขารับรอง อยู่ใน calendar โลกเนี่ยเราจัดก่อน
อืม
แล้วเราขายรถที่พอเราไปสมัครกับเขาปุ๊บเนี่ยเขาต้องเก็บตังค์เราค่า member นี่ประมาณ 4-5 ล้านบาท ตามจำนวนผลิตของรถในประเทศไทยเรา แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เราขายรถเนี่ย ภายใน5 ปีต้องไม่ขายของเขาไม่เคยมีการขายรถ เราก็มาปรึกษากับ Toyota Honda Mercedes-Benz BMW เนี่ยพวกนั้นบอกเฮ้ย งานมอเตอร์โชว์ประเทศไทยเป็นงานที่ดีที่สุดในโลกและไม่มีการขายรถ ทั่วโลกเขาไม่มีการขายรถ ดังนั้นมีการขายรถเนี่ยเขาก็สามารถเอาเงินมาทุ่มลงทุนได้เพราะรถเขาขายได้ไง เขาลงทุนไปเท่าไหร่เขาก็ได้กำไรขึ้นมา2-3 เท่าตัว เขาบอกเป็นงานมอเตอร์โชว์ดีที่สุดแล้วเราเลยต้องทำจดหมายไปขอ บอกเราขอให้จัดการขายเขาบอกงั้นก็ไม่เป็นไร เราขายกันทุกวันนี้ การที่เราขายรถได้เนี่ย ทำให้มอเตอร์โชว์เราเนี่ยขยายตัวกว้างขึ้นไปในต่างประเทศที่มอเตอร์โชว์ตัวนี้มันล่มสลายหมดมันไม่มีการขายรถไง พอไม่มีการคนขายรถปุ๊บรถมาโชว์ปุ๊บพอรถมัน ขายไม่ได้อะไรไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันไม่มีทุนก็ปิดไปหมดเจนีวาก็ปิดแล้วก็ปิดไปญี่ปุ่นเองจากคนดูล้านคนเหลือ 4-5 แสนคน มันไม่มีขายรถไงมาดูแต่บ้านเรานี่นับวันจะโตขึ้นโตขึ้นเรานี่ติด top 10 ของโลกนะแล้วก็ในอาเซียนทั้งหมดเนี่ย มาดูงานประเทศไทยเราหมดแล้วก็เริ่มมีการขาย ตามแบบเราขอให้มีการขายตามแบบเราเป็นงานมอเตอร์โชว์ที่ มีผู้เข้าชมเกินล้านคนมาตลอด เพราะว่าอะไรคนไทยเราเนี่ย ไม่ค่อยชอบซื้อบัตรอย่างในญี่ปุ่นก็ดีในมาเลในอินโดนีเซียประชากรก็200-300 ล้านคนเนี่ยเขาขายบัตร ของผมนี่ใช้แจกบัตร โตโยต้าไป 50,000 ใบฮอนด้าไป 50,000 ไปช่วยแจกให้คนมาดู บัตรผมขายได้จริงๆประมาณสัก200,000 คนกันเลย คนที่มาซื้อบัตรพวกทัวร์พวกอะไรที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง คนที่ไม่ได้นักเลงรถเขาจะไม่ซื้อบัตรกันเขาได้รับบัตรแจกเหมือนการ์ดเชิญ ฉะนั้นทำให้งานของเราเนี่ยมีคนดูมาก ของเขานี่ขายบัตรคนบางทีมัน ธุรกิจไม่ดีมันก็ไม่ ซื้อบัตรเราแจกหมดเราแจกไปล้านกว่าใบทุกๆปีแจกบัตรฟรีไปล้านกว่าใบ แล้วเรายังเชิญผู้สื่อข่าวต่างประเทศทั่วโลกนะ ผมให้ตั๋วเครื่องบินฟรีนะ ให้เขาบินมาให้เขาซื้อตั๋วเครื่องบินมาแล้วบินแต่ economy นะไม่ใช่ business class นะแล้วมาเบิกตังค์จากเราแล้วมาดูงานเราก็กลับไปช่วยเขียนข่าวให้เราแล้วก็ส่งผลงานมาตีพิมพ์เราก็ตีพิมพ์แจกเข้าไป เราเลยเป็นงานเดียวที่ มีข่าวสารทั่วโลก
สิ่งที่คู่มากับมอเตอร์โชว์เลยนะครับที่ทุกคนจะเห็นนะครับ ก็คือพริตตี้
มิสมอเตอร์โชว์
ที่มาที่ไปของ Miss Motor Show
คือเราไปดูในต่างประเทศนะ วันแรกวัน press day 2 วันเนี่ย เขาจะเชิญพวกดาราคนสวยๆมายืนกับรถให้ช่างภาพถ่ายรูปแล้วหมดละหมดงานก็จบไป ใช่ไหมระยะหลังเนี่ยพวกสวยๆเนี่ยค่าตัวมันแพง มันเป็นดาราทีวีไปอะไรหมดทุกอย่าง พวกนี้ก็เลยน้อยลงมาผมก็เลยจับจุดได้ทีนี้ผมจัดประกวด มิสมอเตอร์โชว์ แล้วเราก็ผลักดันให้มิสมอเตอร์โชว์เนี่ย ไปเป็นดารานักแสดงไปอะไรต่ออะไรโดยตอนนั้นมี มิ่งขวัญแสงสุวรรณเนี่ยพ่อมดด้านนี้ <laughs> มาช่วยเราจัดมอเตอร์โชว์ใหญ่แล้วก็ผลักดันให้ มิสมอเตอร์โชว์ไปเป็นดาราภาพยนตร์ดาราทีวี
ตั้งแต่ลุงจัดมอเตอร์โชว์มา ยุคแรกๆอ่ะ เขามีพริตตี้ไหม
มี
ตั้งแต่ปีแรกแล้วมีมาตั้งนานแล้วคือพริตตี้นี่มีตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว30 กว่าปีที่แล้ว
จับมายืนกับรถเนี่ยเพราะอยู่รถจริงๆนะที่ไหนมันก็มี ถ้ามีผู้หญิงมายืนกับรถนะแต่งตัวสวยๆหน่อยแล้วก็ ถ้าแต่งตัวก็ หวือหวาหน่อยก็ยิ่งเป็นการดีอะไรก็ตามจากดูจากการแข่งรถเนี่ยอะไรที่มันค่อนข้างจะเสี่ยง อะไรที่มันเกิดความเร็วขึ้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องมายืนอยู่
ถึงมี Race Queen เข้ามาถูกไหมฮะ
กับรถ มีและควีนพวกเนี้ย มันก็เลยเป็นตัวอย่างที่เราได้นำเสนอแล้วทุกคนก็ชอบนะทุกคนก็ชอบ ความตื่นเต้นเนี่ยต้องมีผู้หญิงสวยๆมา
ข้อมูลเสริมให้กับ ท่านผู้ชมนะครับ ลุงจินนี่ก็คือถือว่าเป็นบิดาแห่งพริตตี้นะครับของประเทศไทยนะครับเป็นคนเดียวที่เวลาจัดงานวันเกิดใช่ไหมลุงมันจะตรงกับช่วงมอเตอร์โชว์ใช่ไหมครับพริตตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับระดับ
ประมาณ400คนนะ
ประมาณ400คนนะครับพริตตี้มอเตอร์โชว์นี่ต้องบอกว่าเป็น top ของพริตตี้ทั้งวงการถูกไหมฮะเพราะว่าสนามใหญ่ของเขาคือมอเตอร์โชว์
ใช่ใช่
นะครับ400คนนี้ต้องมาทำยังไงลุงเอาวันเกิดลุงเนี่ยเล่าให้ฟังสิ
ก็มาเอาดอกไม้ดอกกุหลาบดอกหนึ่งเดินเข้าคิว มาหาผมเนี่ย400คนเนี่ย แล้วจบสุดท้ายด้วยบันนี่หนังสือเพย์บอย
ลุงครับลุงเนี่ยเป็นบิดาแห่งวงการพริตตี้คนเนี่ย ภายนอกอ่ะก็จะมองว่าโอ้โห นี่ก็คือป๋าเลยมีแต่พริตตี้เข้ามาหาเข้ามานู่นนี่นั่นความจริงเป็นยังไงอย่างที่ลุงเล่าให้ผมฟังเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อยสิ
คืออย่างนี้นะ ภรรยาผมเขาบอกไว้ว่าพริตตี้นะมิสมอเตอร์โชว์พอมาทำสนามกอล์ฟและแคดดี้เนี่ยอีก150คนเนี่ยให้ผมเนี่ยเห็นเหมือนปลาเงินปลาทอง คือสู่ความสวยงาม เหมือนเป็นว่ายน้ำสวยงามจะไปจับมาทำแปะซะไปจับมากินไม่ได้ ให้ดูเป็นความสวยงาม เพราะว่า มันอันตรายสำหรับตัวผมเองฉะนั้นผมเลย ให้พวกมิสมอเตอร์โชว์เรียกพวกเนี้ยเรียกผมพ่อไม่ให้เรียกป๋าป๋าเดียวเหมือนเขาเป็นเด็กผมอะไรแบบนี้ให้เรียกพ่อความเป็นพ่อลูกกันเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยยกจิตใจเราไปเองอีกเป็นระดับหนึ่งเหมือนพ่อกับลูกเหมือนอะไรพวกนี้บางทีบางคนเห็นเนี่ยไปฟ้องภรรยาผม ภรรยาผมก็เห็นรูปอะไรเขาบอกโอ้ยพวกนี้เขา สบายอยู่แล้ว
มอเตอร์โชว์ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมี EV ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
ตอนนี้ก็45 ปีแล้วนะ ทำมา45 ปีแล้วค่อนของชีวิต
กังปรีเนี่ยจากที่ทำหนังสือเล่มแรกคือเดี๋ยวก่อนก่อนกังปรีเป็นสปีดถูกไหมฮะ
สปีดเวิลด์
สปีดเวิลด์
ทำสปีดเวิลด์อยู่ประมาณ2 ปี
2 ปีแล้วก็มาเป็นกลางปีต่ออีก45 ปีนะครับ
กลางปีนี่55 ปี
55 ปี
มอเตอร์โชว์45 ปี
เล่าตำนานที่มาของสนามกลางปีให้หน่อยสิว่ามันมายังไงอ่ะ
ผมจัดงานมอเตอร์โชว์เสร็จสรรพแล้วเนี่ย พวกบริษัทรถยนต์เนี่ยเขาก็จะเล่นกอล์ฟกัน เราไปเจอประธานโตโยต้าประธานฮอนด้าประธานมิตซูที่บริษัทเนี่ยเขามีเวลาคุยกับเรามาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย แต่ถ้ามาเจอในสนามกอล์ฟเนี่ยเขาอยู่กับเรา ประมาณเนี่ย 4-5 ชั่วโมงผมก็เลยต้องมาทำสนามกอล์ฟ เราจัดกอล์ฟแล้วได้เล่นพบปะกันก็เลย มีโอกาสวิสาสะกันนานแล้วก็ บริษัทรถ ก็ยินดีที่จะตอบแทนเราก็มาซื้อป้ายในสนามกอล์ฟในอะไรพวกนี้จะมามีอยู่ประมาณสัก10ป้ายได้ไหมอะไรพวกนี้ ที่เขามีธุรกิจ ที่มีคนเล่นกอล์ฟนะ เราก็ถือว่าเป็นพันธมิตรร่วมกันใช่ไหมถือเป็นเพื่อนกัน
นี่เป็นความเขาเรียกว่าฉลาดล้ำของนะครับลุงจินนะครับว่า ทุกๆหลุมนะครับจะมีสปอนเซอร์ของบริษัทรถอยู่นะครับนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเหมือนเป็น investor ร่วมนะครับมาช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายนะครับถูกไหมครับ
คือผมบอกกับผู้บริษัทรถนะ ผมบอกว่าไอ้กรังปรีผม GPI เนี่ยนะ ที่เติบโตขึ้นได้ทุกวันเนี่ยนะผมเลือกข้าง ผมต้องอยู่ข้างผู้ชนะ คนไหนแพ้ผมไม่อยู่ด้วยหรอกใช่ไหม เขาก็เลยถามว่าถ้าเขาอยากชนะหรือประสบความสำเร็จต้องอยู่ผมใช่ไหมใช่แล้ว
ต้องซื้อป้ายใช่ไหม
<laughs> เวลาผมทำอะไรเขาจะมาอยู่กับผมไง มีอะไรเขาจะอยู่เขาให้เกียรติเราตลอดเวลา
เบื้องหลังมันคืออะไรอะสนามกอล์ฟกลางปีเนี่ย อีกตำนานหนึ่ง
ก็ สนามแข่งรถที่สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟสิ
อ๋อสนามกอล์ฟบางครั้งเราไปเล่นที่อื่นเข้าอะไรเข้าเนี่ย เราไม่ happy คือมันไม่ได้ ดังใจไงบางทีบางอย่างที่การต้อนรับก็ดีความสวยงามความอะไรเลยเราเล่นแล้วเราอึดอัดบางทีไปก็ มัน เห็นแล้วมันทนไม่ได้ ก็เลยตั้งตัดสินใจมาทำสนามกอล์ฟซะเองเลยตอนนี้ใครมีอะไรนี่ติผมได้ทั้งนั้นนะ
ไม่ใช่มีเพื่อนขิงใส่อะไรโมโหเขาว่าอะไรทำแข่งกับเขาว่าเล่าให้ฟังหน่อยสิพูดได้
ไม่ เรามันเป็นธรรมดาแล้วก็ทุกคนจะเป็นอย่างนี้หมดนะทุกคนที่ไปทำสนามกอล์ฟเนี่ย
นะ
เพราะว่าอะไรคนเราเวลาไปเล่นกอล์ฟเนี่ยเราก็ไปสนามแล้วบางทีไม่ได้ดังใจอ่ะ ใช่ไหมเราคิด ถ้าเราอยากจะมีที่เยอะๆเราต้องทำสนามกอล์ฟ เราอยากมีที่เป็นพันไร่นะต้องทำสนามกอล์ฟถ้าไม่งั้นนะเรามีที่ไม่ได้หรอก เพราะเราไปสะสมที่ดินปุ๊บเนี่ยแบงก์เองก็ต้องโวยวาย ว่าเอามาที่มาทำบ้านจัดสรรไปทำอะไรแต่ทำสนามกอล์ฟมันมีสิทธิ์มีที่ได้เป็นพันไร่เราอยากจะมีที่ดินแล้วผมเป็นคนชอบต้นไม้ และชอบ landscape ชอบอะไรเนี้ยสนามกอล์ฟผมเนี่ยผมก็ออกแบบเองนะ ทุกหลุมทุกอะไรเนี่ยทำ layout ต้นไม้ ซื้อมาเองหมดทุกอย่างอยากได้ต้นไม้อะไรเราก็จินตนาการซื้อมา เราก็มีชีวิตผูกพันอยู่กับมันเนี่ย
อันนี้ลุงพูดแบบสวยหรูนะครับแต่หลังไมค์เนี่ยพ่อเลี้ยงแฉนะครับว่าโดนเพื่อนขิงใส่นะครับบอกว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอกสู้ของเราไม่ได้หรอกนะครับก็เลยด้วยแรงแค้นนะครับอันนี้ลุงไม่ยอมพูดออกนะครับลุงรักเพื่อนนะครับ <laughs> สนามกอล์ฟกลางปี จากที่เรามองเอาไว้ว่าเอาไว้รับแขกรับสปอนเซอร์ ตอนนี้เห็นบอกว่า ก้าวไกลไปถึงระดับทัวร์นาเมนต์แล้วลุงเล่าให้ฟังหน่อย
เวลาผมทำอะไรแล้วมันต้องดีถ้าไม่ดีผมจะไม่ทำ ฉะนั้นเนี่ยตอนผมทำสนามกอล์ฟตรงนั้นมีทั้งหมดด้วยกันประมาณ260สนาม พอผมทำสนามกอล์ฟปุ๊บผมก็มีความตั้งใจ อย่างน้อยเนี่ยติด1 ใน 100ผมไม่เอา ผมต้องคิดว่าติด top 30 top 20แล้วผมพยายามพัฒนาสนามกอล์ฟผม จนกระทั่งเราสามารถจัดแข่งขันเอเชียนทัวร์ได้แล้วการแข่งขันโรนี่คัพได้อะไรได้พวกนี้เราถือว่าสนามพวกนี้ถ้าจะจัดพวกนี้ได้นะ ในประเทศไทยมีอยู่ด้วยกันประมาณสัก 30-40 สนามแค่นี้ที่จะจัดรายการนี้ได้นะมันต้องสมบูรณ์แบบ แล้วก็อย่างต่างชาติอย่างสิงคโปร์อย่างอะไรพวกนี้ในเอเชียเนี่ยเขาก็มาสำรวจหมดก่อนเขาจะมาเล่นนะหลุมไหนเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงหญ้าเป็นยังไง layout เป็นยังไงเขาต้องมาตรวจหมดฉะนั้นสนามเราตอนนี้ถึงได้เป็น สิ่งที่ เขาเนี่ย ส่งทีมมาแข่ง แล้วก็ทีมชาติก็ส่งมา เก็บตัวที่นี่แล้วก็รุ่นเยาวชนก็มาจัดแข่งที่นี่มาอะไรเก็บตัวที่นี่หมดสนามกอล์ฟใช้พื้นที่ประมาณ500ไร่แต่ของเราตรงนี้ประมาณ 1,500 ไร่ มันกว้างแล้วต้นไม้มันเยอะไง เขาก็สามารถมา relax ได้มาเดินเหินได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาผมวาง layout เนี่ยผมให้ทุกๆหลุมเนี่ยมองเห็นทะลุกันหมดเลย นั้นความสวยงามจะมี คลับเฮาส์เราเนี่ยอยู่สูงสุดเราสามารถมองไปเนี่ยเห็นรอบทุกทิศทุกทางหมด ทำให้เวลาคนมาอยู่ที่คลับเฮาส์เนี่ยมองดูเกิดจินตนาการสวยงามเห็นครบเกือบทุกหลุมก็เลยถือโอกาสว่า เป็นที่พึงพอใจ ของผู้ปกครองของคนมาเล่นและของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยที่เขาคัดเลือกเรา ให้มาอยู่ เป็นการคัดเลือก ทีมชาติแล้วก็คัดเลือกทีมเยาวชนแข่งกอล์ฟ
สนามกอล์ฟกรังด์ปรีซ์ไม่ธรรมดานะครับมีเขาเรียกว่ามีอัญมณีซ่อนอยู่ใต้ดินนะครับลุงก็คือตำนานคนหนึ่ง
ตำนานเนี่ยตำจนแหลกไปหมดแล้ว
ตำจนแหลกเลยตำนาน
ผม ไม่มีอะไรนะติดลบนะศูนย์เลยนะผมไม่ขออะไรพ่อแม่เลยเพราะขอไม่ได้เลยบอกเคล็ดลับให้บอกถ้าทำอะไรนะคุณมีความตั้งใจนะรับรองถ้าเป็นสิ่งที่ดีงามนะมีคนมาเสริม ช่วยคุณทุกคน
คตินี้เนี่ยใช้ได้กับเรื่องจีบสาวไหม
มันก็เป็นบุพเพสันนิวาสนะคุณแม่เขาเนี่ยเสียตอนเขาอายุ13เขาก็เลยต้องออกจากโรงเรียนราชินีผมไปชอบเขานะผมจะไปหาเขาเนี่ยปีหนึ่งสองหน
แค่สองหนหลิวเต๋อหัวนะครับนี่คือหลิวเต๋อหัวนะครับไม่นะสมัยนั้นมันโอ้โหไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้เลยนะปิดเกมยังไง